ต่างๆบ่
สบายดี พี่น้องเฮาก็มาหอดที่ทางแล้วที่พายเอามาอยู่ เออ ยืนยันแล้ว ว่าลงกับยาปัตยาน ปังไปหนามาเออ อืมค่ะ อืม พี่น้องก็จะปักทุ่งแดงนะ คือมันแห้งทุกคนนะเขาจะวายุมัน
แห้งแล้ว
แต่วายุมันนี่ขึ้นแห้งไปไปหนาวเด้อ แม่อย่าลงไปนะ พี่น้องจะปักทุ่งแดง พี่น้องได้แต่ยืนเบิ่งเรื่องไปได้ดีเรื่องนี้ เพราะว่ามันน่ะนะทุกคน จะปักทุ่งแดงอู้ลมพัดมาแล้วเหนียวๆน่ะ บรรยากาศทุกคนตอนนี้นะ รีสอร์ทเลยรีสอร์ทปักทุ่งแดงเนาะ เพราะว่าคืนมันแห้ง คืนมันแรงไม่เลี้ยงยืนยืนบังไอ้ยืนก้อยบังอะไรนะ นะแค่นี้ ป้าพี่น้องเอ้ยคืนแห้งไปเลี้ยงแม่มาสิแม่ แน่แน่แน่เป็นคืนแล้วค่ะค่ะ แน่แน่แม่มา
อยู่แต่อยากว่าอยู่ระยองเลย
มันนี่คืนแห้ง ไปได้มาเรื่อง ไม่เรื่องเหมือนเรื่องลิ้นหน้าซะพี่น้อง
ไม่ลงทำพี่น้องแม่ ไม่จับบ่ให้ลงไม่จับ
ปักทุ่งแดง
บางทุ่งแรก ไม่จับว่าบ่ให้ลงถึงน่ะ
เพราะว่าอันนั้น คือมันแห้งพี่น้องเอ้ย แม่จะบังคับว่าได้ไหม ลมพัดมาแบบมันเหนียวนะ นะ อันตราย เดี๋ยวเขาจะเขียนแจ้งเตือนว่า ห้ามลงเล่นน้ำแต่น้ำแรงอันตราย ป้าพี่น้องเอ๋ยไม่เรื่องอดเลยอุตส่าห์ซื้อบิกินี่ลงมา
ว่าสิลอยหน้าบ่ได้ลอย
ว่าเลยว่าสิลอยน้ำบ่ได้ลอยซ้ำเขาจะอันเขาจะเขียนว่าห้ามลงเล่นน้ำคลื่นแรงอันตราย พอมันแห้งนี่ขนาดนั่งอยู่ผีพบสดินยังมีแว่งแว่งอยู่พี่น้องเลย แห้งอะไรวะ
มันลมเนาะ
แห้งกันอยู่พอเห็นคนเขาจะปักทุกทุกรีสอร์ทเลยปักทุก
พูดนี่มันมืดมากคนก็บ่
ไม่เลี้ยงไม่ได้ได้ความรู้สึกเลย คักมากคืนน่ะ
ไม่ดอนบ่มาเบิ่งมาก่อน
ไอ้ก่อน ไม่นอนนอน บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยทุกคนออกกำลังกายมาเดือนหนึ่งเดือนป่านเป็นได้พี่น้องหุ่นสดินนะ ออกกำลังกายจังได้ เอฟ ซี ว่าประเทศเมนูมีแต่แนวแซ่บๆบ่จักแกงหน่อไม้อ่อมหัวโยกินนะพี่น้องตอน ตอนเช้ากับตอนเย็นกินปกติตอนแรกนะ บางมื้อก็บ่กินพี่น้องเอ้ยอดเอา อดไปอดมาว่ารักกินกลางคืน อาจจะประมาณนี้แล้วทุกคนเด้อตอนนี้ก็อยู่ทะเลจันทบุรีเนาะไปสิไปหาซื้อแนวกินก่อน
สะดีมก็สิมาซื้ออาหารทะเลไปสู่กับพ่อกับแม่กินก่อนพี่น้อง โดนๆเทื่อเนาะ มาฮอดทะเลแล้วก็ต้องกินอาหารทะเล สิซื้อหอยนางรมพี่น้อง น้ำจิ้มเขาเจ้าก็เป็น อันนี้กระปุกบักใหญ่เลยพี่น้อง มีหลายราคาเนาะ ชุดห้าสิบบาท หกสิบบาท ชุดละหนึ่งร้อยบาทก็มี สะดีมเอาชุดหกสิบบาท นี่เนาะพี่น้อง จากนั้นก็สิมาซื้อหอยแมงภู่ เขาเจ้าก็เฮ็ดสุกเรียบร้อยแล้ว ถุงหนึ่งแปดสิบบาทเนาะพี่น้อง ปูก็มีเด้อพี่น้อง ยำปูม้าก็มีเนาะทุกคน มีหลายอย่างอยู่มาเลือกซื้อได้ และดิมก็สิมาซื้อกุ้งแม่น้ำเนาะพี่น้อง กิโลละสามร้อยห้าสิบเด้อ ให้เขาเจ้าเผาให้เนาะพี่น้องเนาะ สิไปซื้อกุ้งใหญ่ไปให้พ่อใหญ่ดอนกับแม่ใหญ่เหลืองกินกันนะทุกคนเด้อ สะดีมก็มีบ่หลายดอกพี่น้องเนาะ แต่อยากให้พ่อกับแม่กินในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าบ่มีชีวิตอยู่แล้วเนาะ จักสิไปอยู่ไส จักสิเป็นจั่งใดนะทุกคน เราก็ให้เพิ่นกินตอนยังมีชีวิตอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยย่างไป
เห็นนี่ว่าทุ่งแดงนะก็เจ้าหามลงนะจ้า ยืนอยู่หันละบ่ต้องไปลงเฟิด ป้าพี่น้อง บ่ลงกับย่างนี่ทุ่งแดงเขาจับปักน่ะเขาจะหาเนาะพี่หนาวมาเด้อ โอ้ไปได้พามาเบิ่งทะเล
ได้เสียกันนะ
เสือกันหนาว หนาวแห้งพี่น้องนะ
ง่ายเลยเนาะร้อยง่ายเนาะ
ไปหากินข้าวเดี๋ยวพี่น้อง มาซื้อสบีอ้าวพี่น้องเอ้ย
กินอยู่หองเด้อเนี่ยให้จัง
พามากินข้าวนั่งเบิ่งน้ำทะเลเด้
เอาไว้ที่หอง
แทนแทนแทนอันนี้
ยกไว้เนาะ
พี่น้องนี่นะเมนูอ่ะน่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่แทนแทนนี่คือ โอ้เนี่ยไปได้แบบแอบจอง ว่าคืออีหยังวะคนวะ
เออ
มาทะเลไปกินอาหารทะเลแล้วทุกคน นี่แทนแทนทุกคนแล้ว
ป้าไม่ว่า
เอาฟิวฟิว
เนี่ย
เอาซื้อไปเดี๋ยวก่อน
ป้า
ยุ่งยากแท้
ย่านบ่
อันนี้คือกุ้งแม่น้ำจ้า
ย่าน
มันคือบอกเกิดว่าให้เลยหมอเนี่ย
เอาค่ะเนี่ย อันนี้คือแจ่วบอง
มาของถือว่า
แจ่วบองในกล่องส้ม
เนี่ยอันนี้ได้เด้อ
นะ
อันนี้ได้
เออป้าไปหันผ้าทงแหละ แต่ตะเพนหอยนางปูไปน้อง
บ่
เอายาก
เอาแล้วพี่น้อง หอยปูใส่นี่นะมันราคาถ้ากับว่าถอเบิร์ดก่อน ที่เตือนหน่อยนะทุกคน
โอ้เก่งมากเนาะแม่สิขึ้นมาหอที่บ่
โอ้ ใส่มือเหรอเด้อบวงลืมเอามา บวงนี้ไม่หลด พี่กำลังย่างไป
ตอนแนมสิขึ้นมาหอที่บ่
เนาะ
โอเค เดี๋ยวทุกคน ข้าวกับถอพี่หน่อยขึ้นเนาะ
ไปก็ไปเนาะโอ้ยล่าได้มันหนาว แล้วเทือมันก็สิขึ้นมาหอที่เจ้า
เออก็จะลงไปลง ทุกคน
มันเคยขวมมาหอที่
โอ้โห นี่
แน่ ออกแต่ได้ละข้างล่างได้หมดนี่ เก้าหนึ่ง เดี๋ยว เก้าหนึ่ง
ทุกคนมากระถิน กินกับหอยนาง หอยนางรวมหอยนางรม
เอาเนี่ยอันนี้กัน
มีน้ำลงอาหารได้อยู่บ่วะ ในน้ำลงเลย ยกน้ำลง
เดี๋ยว
หอยนางรวมจ้ะ หอยนางรม
เบิ่งสิมันก็
อยากกระซิบก่อนจ้า นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า
มีเดือนเดือน รวมมันก็
ก็ใส่ก็อันนี้มันก็เปิดไปไหนวะ
ล่างโล่งปิ้ว เต่งไว้เลย
ต้องใช้เครื่องเคียงมันได้พี่น้อง
อืม จะ บอกอื่นกับตีกันนี่บ่เนาะ โลก
ยังยืนกัน
หอยนางรม
เออ ที่ของหมากได้เนาะ
เทียบขวด เทียมเจียวขวดเดียว แต่ว่าพริกเผาจ้า โอ้ย
เออแนวเนี่ยอย่างผมว่าเว้ย
มีเรื่องอย่างนั้นเสียมาก
ยังขึ้นมาเยอะไปแลนเลยนะ
ลงไปแล้วพริกเผาไป
ตัวอยู่เด้อทำนี่
มีเรื่องเรียนเลยไปเถอะ เดี๋ยวจะแบบมัน
แลนไปฟ้องผมจะให้ชุบไป เรียนไปว่าเจ๊
จะถวยมาด้วยวันเออ อะไรไปใช่แล้วว่าเอาไปอ่าน นี่ จิ้มกินข้าวหอยหรือกับอันนี้ก็ได้ เขาอยากเอาพวกนี้ย่ำกันอืมพวกนี้โบเก้อะไรเนาะ
วันอ่ะ
ได้หมด
ลุยว่ะ
คล้ายๆกับ ผาดหอยนางรมอยู่ละ
มันไม่ขนาดแบบนั้น
เข้าไปใส่เสียนะ
ป้าไปเลยทุกคนเด้อ
เด็ดแก้วขวดแล้วเด็ก
นี่กว่า
แล้วลง
ข่าวได้ไป
ไม่ได้กินครับ
ป้าไปเด้อพี่น้องอ้าวไม่ใช่เลี้ยงลุยเลยจ้า
ลุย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 
ลุยเลยจ้าพี่น้อง
แก
เตรียมซองแบบ ป้าทุกคนมาเด้อป้า
เอาจานนะไปเลย
อันเด
เตรียมจาน
จับว่าก็ห้องกันละ
เนี่ย
ใส่ถุงขยะเลยล่ะ อ้าว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินหอยนางรมเนี่ยเอาอันนี้กินเอา
หอยนางรมนี่เขาว่าแบบนี้
เออ
โอ้
มาเด้อทุกคนนะ
จับ
มีหอยแมงภูน้ำ หอยแมงภูหรือกับหอยนางรม กินแบบนี้ได้ทุกคนนี่ กินมาจิ้ม มาเด้อทุกคนเด้อ
เรียบป่ะ เอาเลยไหมเอา
กุ้ง
ใส่ถุงก่อน หอยนางรม ไอ้โบแมนหอยนางรม
หวานเนาะหวานกินเนาะ
นี่ว่า กุ้งจ้ะ
นี่คือหลังไปแล้ว
ได้หลายเต๋อด้วยเนี่ยได้ประมาณสิบกว่าตัวกันนะทุกคน โลหนึ่งสามร้อยห้าสิบเนี่ย เอาแบบแช่กัน
เด้อ
นี่ทุกคน
เดี๋ยวจะก่อนก็คือ เดี๋ยว เดี๋ยว
เออข้างหน้าข้างหลัง นะ เดี๋ยวก็ กินกับแบบอย่างนะทุกคน
สดสดแต่หอมกัน
ก็ดีมากินเลยพี่
อืม
มากินหัวมันมีน้ำมัน อุ้ย กินก่อนมื้อหนาค่อยลดได้ทุกคน นี่ไง
ยังโยกยัง
ที่น้ำจิ้มตัวนี้ก่อน ลองชิมหอยนางรมก่อนเรื่องกินต้องกินข้าวแบบนี้เด้อ ต้องกวางนะผมนี่เนาะ โอเค เลิกกันกิน ต้องกินต้องกินข้าวแบบนี้ อย่ามากินซีฟู้ดเด้อขออนุญาตได้ทุกคน แต่พี่น้อง
กินเนาะ
เออไอ้เรื่อง
อืม
กินแล้วกุ้งเหรอคะ เชื่อ แกดูแกดูเอาหัวมันเนี่ย มันสิแก้หัวตี ได้ทุกคนน้ำมันมันเยอะ
เนี่ยเขาละ
เอาทุกคน ต้มกับพ่อลมได้ทุกคนเดิน
อืม
ไปเลี้ยงอย่างสึกขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันนะ
เกิดมาก
นั่นแหละมันขึ้นนั่นน่ะ
ยังน้อยเดียว
นี่ไหมคะ นี่กุ้งนะพี่น้องเพิ่งไม่เลี้ยงกินกุ้งเด้อ จะได้กินหัวมัน ไม่จะได้กินหัวกุ้งแบบมากินแบบนี้ มากินน้ำมันมาเลย พี่น้อง กินให้มันเบิดเด้อ จัดเต็มได้ กินหมดแล้วก็มาหาเห็ดปวกค่ะเลย
เออแต่เมื่อ
กินหมดแล้วก็มาหาเห็ดปวกจ้าพี่น้องเด้อลมมันแห้งทุกคนเนี่ยทุ่งแดงกับคิวอยู่แว่งแวง เขาจะไปลงหลินนาจ้ะพยาดอนไม่เห็นกับบอกกาลงแล้วพะนะก็ นั่งอยู่พี่กันหนาวแล้ว
ตอนยอมแพ้แล้ว
เดี๋ยวจะขึ้นเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
ขนาดว่ายังมาทะเลแล้ว ยอมแพ้ทะเล